สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 1-15 มกราคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวกรกฎลัคนากรกฎกันก่อนจะมีดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกรกฎลัคนากรกฎมีอาณาเขตที่ตรงนี้นะครับ ชาวกรกฎลัคนากรกฎอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางไกลมีในเรื่องของการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างกับในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองอยู่นะครับก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่อาจจะต้องดูแลนิดนึงในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีขึ้นมีการตอบรับตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดความสำเร็จได้ถ้าเรารู้จักที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วจะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเข้ามากับตัวคุณเองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมีแนวโน้มของการที่เราอาจจะติดต่ออาจจะสื่อสารกับในเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลนะครับมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับเนาะก็อาจจะต้องค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะมีโอกาสดีๆเข้ามากับตัวเราเองถ้าเรารู้จักที่จะเรียนรู้และพัฒนาและเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะนำพาความสำเร็จมาสู่ชาวกรกฎลัคนากรกฎมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับสำหรับชาวกรกฎอาจจะมีการคิดการทำการตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างอาจจะมีในเรื่องของการคิดที่ติดขัดสะดุดไปในช่วงจังหวะหนึ่งแต่ว่าหลังจากวันที่ 8-9 มกราคมเป็นต้นไปความคิดของคุณการจัดการการบริหารทุกอย่างจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดได้อย่างดีมากขึ้นนะครับอะไรที่ติดขัดก็จะค่อยๆโฟลว์แล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ดีขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ ดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้ามาในราศีมังกรที่จะมาเล็งกับลัคนาในช่วง 15 มกราคมก็คือช่วงวันสุดท้ายของการทำนายใช่ไหมครับก็อาจจะมีแนวโน้มของการติดต่อการสื่อสารกับบุคคลอื่นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินของชาวกรกฎกันบ้างการเงินของตัวคุณเองเนี่ยนะครับก็คือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลข1ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนอริก็คือในช่วงประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมถึง สิ้นสุดในการทำนายพอดีเลยนะครับแล้วก็จะออกไปในช่วงวันที่ 15 มกราคมนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นช่วงแรกก่อนช่วงแรกเนี่ยชาวกรกฎอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการเงินเนาะเพราะการเงินเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มของการมีค่าใช้จ่ายเข้ามาทำให้ตัวเราอาจจะต้องพยายามคิดบริหารจัดการหมุนเงินอะไรแบบนี้ก็ต้องพยายามมีตัวเลือกมีตัวสำรองหรืออาจจะต้องเก็บหอมรอมริบไว้สักพักสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีเพื่อเปิดเป็นสภาพคล่องกับในเรื่องของการเงินมันก็จะทำให้เราไม่เดือดร้อนหรืออาจจะเดือดร้อนแต่เล็กๆน้อยๆนะครับควบคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีถ้าเรารู้จักที่จะทำ money management การบริหารการจัดการเรื่องของการเงินของคุณมันจะทำให้ตัวคุณมีระเบียบมีวินัยและยังสามารถที่จะแบบเหลือกินเหลือใช้ได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเรา ขัดสนในช่วงวันที่เรายากลำบากเนาะหรืออาจจะขัดสนบ้างแต่มันก็เล็กๆน้อยๆเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีการคิดการบริหารไว้แล้วมันก็อาจจะช่วยในเรื่องของเงินฉุกเฉินเงินจำเป็นให้กับตัวคุณได้นะครับดังนั้นการคิดการทำการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องวางระบบวางระเบียบทุกอย่างให้มันเกิดการรัดกุมและรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นในช่วงประมาณวันที่15มกราคมการเงินของคุณจะย้ายขึ้นไปเป็นตำแหน่งเล็งกับลัคนาทำให้ทุกอย่างนั้นเกิดความสำเร็จที่ดีขึ้นการเติบโตนะครับที่มีการพัฒนาได้มีในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำได้ดีขึ้นนะครับถึงแม้จะไม่ได้หวือหวาแต่อย่างน้อยก็มีการเงินที่แบบหลุดจากอรินะครับหลุดจากปัญหาสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเนาะรายจ่ายก็จะ ลดน้อยถอยลงไปบ้างแบบนี้เป็นต้นสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานนะครับอิทธิพลการงานสำหรับชาวกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎคือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนอริเช่นกันเนาะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการทำงานเนี่ยของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาบ้างให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขแต่สุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะครับประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นจริงๆแล้วอ่ะบางคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาด้วยซ้ำแต่มันจะเป็นเรื่องของเราอาจจะมีการที่ต้องแบบอาสาต้องทำงานต้องพยายามแบบเหมือนวิ่งหลายๆทางอ่ะเช่นสมมติบางทีคุณทำงานประจำคุณก็อาจจะต้องทำ OT เพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่อาจจะเหนื่อยแต่สุดท้ายเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีในปลายทางนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีถูกไหมมันไม่นับเป็นสิ่งที่แย่เพราะเราทำ OT แต่เราได้เงินทบต้นของเราอีกครั้งในเรื่องของเงินเดือนของรายได้เราก็จะได้รายได้เข้ามาเยอะเพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนสุภะและมาจากเรือนอริเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะนะครับแปลว่าตัวเราเองเนี่ยกลับได้ความสำเร็จกลับได้ในเรื่องของโชคลาภกลับได้ในเรื่องของการที่มี การเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่งแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันมีคนเสนอมีคนให้โอกาสมีคนแบบเหมือน ให้การยอมรับสนับสนุนกับตัวคุณต่อยอดพัฒนาแบบพุ่งทะยานไปเลยทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎได้การงานได้ความสำเร็จได้ความนิยมชมชอบแบบฟลุกๆแบบนี้มาเลยนะครับมาเต็มบอกเลยว่าการคิดการทำการตัดสินใจทุกอย่างจะเติบโตและพัฒนาได้แบบก้าวกระโดดแต่คงต้องเป็นหลังวันที่8หรือ9มกราคมเป็นต้นไปทุกอย่างจะวิ่งแบบ ไม่คิดชีวิตเลยแหละทีนี้เราจะเติบโตแบบก้าวทวีคูณนะครับช่วงนี้มันอาจจะดูอึดอัดมันอาจจะยากลำบากมันอาจจะเหนื่อยแต่สุดท้ายคุณจะได้รับผลลัพธ์ปลายทางที่ดีขึ้นนะครับแบบก้าวทวีคูณดังนั้นบอกไว้เลยว่าเหนื่อยแต่คุณมีความสำเร็จเหนื่อยแต่คุณได้ตำแหน่งชื่อเสียงเกียรติยศการปรับทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้นได้มาแบบก้าวกระโดดได้มาแบบ สุดๆเลยแหละแล้วกันนะครับดังนั้นชาวกรกฎเต็มตัวเลยว่ากำลังจะมีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จแบบเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งแบบสายฟ้าแลบได้ในเรื่องของการงานที่พัฒนาโดดเด่นมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาได้ดีขึ้นเลยครับประมาณนี้ ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้างความรักความสัมพันธ์นะครับ คุณอาจจะต้องระมัดระวังอยู่นิดนึงคือบางทีความรักความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่อาจจะต้องอยู่ห่างกันสักพักหนึ่งเนาะแต่มันก็อาจจะยังดูไปไปมามาอาจจะดูยังไม่สามารถลงหลักปักฐานในเรื่องของความรักในการที่จะต้องอยู่ด้วยกันคือคุณอาจจะยังรักกันชอบกันอยู่นั่นแหละแต่อาจจะต้องอยู่กันคนละที่หรืออาจจะต้องมีระยะห่างกันสักพักหนึ่งเนาะแต่มันก็อาจจะยังทำให้เรานะครับกับเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่ยังจะมีโอกาสได้พบปะเจอกันหรือมีโอกาสที่จะยังได้ในเรื่องของความรัก สิ่งต่างๆที่ยังพอไปในทิศทางที่ดีโดยเฉพาะใครที่อาจจะแต่งงานนะครับแล้วไปอยู่ กับ ครอบครัวของอีกฝ่ายอันนี้จะถือว่าดีนะครับเช่นคุณเกิดลัคนากรกฎเนี่ยคุณแต่งงานแล้วคุณไปอยู่กับสามีหรือคุณไปอยู่กับภรรยานะครับที่บ้านอื่นที่ไม่ใช่บ้านของพ่อแม่ของเราอ่ะมันจะมีโอกาสที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือมีการที่จะพัฒนาอะไรหลายๆอย่างที่ดีขึ้นอันนี้เป็นวิธีแก้ข้อ1นะครับหรือเราอาจจะไปอยู่ในต่างจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดที่เป็นบ้านเกิดของเราก็ได้นะครับหรือเราอาจจะได้ไปแต่งงานแล้วไปใช้ชีวิตในต่างถิ่นต่างประเทศแบบนี้ก็ถือว่าดีเช่นกันอันนี้มันเป็นสิ่งที่แก้ดวงได้นะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์ส่วนใครที่ต้องอยู่ด้วยกันนะครับก็พยายามมีระยะห่างกันและกันให้มากขึ้นนิดนึงเนาะก็พยายามอย่าตัวติดกันก็อาจจะยังช่วยในเรื่องของบรรเทาตรงนั้นได้ก็จะทำให้ทุกอย่างมีระยะห่างแล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่ดูอึดอัดแล้วก็ไม่ดู มีปัญหาจนเกินไปทุกอย่างก็ยังควบคุมสถานการณ์ได้ที่โอเคขึ้นขอให้เรามีสติกับการคิดการตัดสินใจและทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ